เยียวยาเกษตรกรเตือนระวัง เอส เอ็ม เอส ข้อความหลอกลวง สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปข่าวสั้นทันเหตุการณ์ข่าวแรกนี้มีการแจ้งเตือนเกษตรกรในโครงการเยียวยาเกษตรกรนะครับ ก่อนจะไปรับฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารในครั้งหน้าเราไปฟังรายละเอียดจากข่าวนี้กันเลยครับ เยียวยาเกษตรกรแจ้งเตือนประชาชนระวัง เอส เอ็ม เอส ข้อความหลอกลวง เยียวยาเกษตรกรเตือนระวัง เอส เอ็ม เอส และข้อความหลอกลวงธกสยืนยันไม่มีนโยบายส่ง เอส เอ็ม เอส เพื่อให้กระทำการดังกล่าว สืบเนื่องจากมาตรการเยียวยาเกษตรกรครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รวม สิบ ล้านครัวเรือน วงเงินรวม หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส จะโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท รวม สาม เดือน ระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ปรากฏว่าได้มีผู้แอบอ้างส่งข้อความหลอกลวงทาง เอส เอ็ม เอส เพื่อหลอกลวงขอข้อมูลจากเกษตรกร จนต้องมีการออกมาเตือนให้ระวังและอย่าหลงเชื่อ ล่าสุดเพจ Facebook สถานีข่าวกระทรวงการคลังได้โพสต์ข้อความและภาพเตือนว่าโปรดระวัง เอส เอ็ม เอส และข้อความหลอกลวง ซึ่งภาพดังกล่าวมีข้อความตามนี้นะครับ โปรดระวัง เอส เอ็ม เอส และข้อความหลอกลวง หนึ่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งว่าธกส.โอนเงินผิด และระบุให้โอนเงินคืนไปยังเลขที่บัญชีที่กำหนด สอง เอส เอ็ม เอส ขอหมายเลขบัตรประชาชน สาม เอส เอ็ม เอส ขอเลขที่บัญชีเงินฝากหรือรหัสบัตร เอ ที เอ็ม สี่ เอส เอ็ม เอส ขอรหัส โอ ที พี ซึ่งธกส.ขอยืนยันว่าไม่มีนโยบายส่ง เอส เอ็ม เอส เพื่อให้ท่านกระทำการดังกล่าว ขอขอบคุณฐานเศรษฐกิจและเพจสถานีข่าวกระทรวงการคลังนะครับ ในความเดือดร้อนของประชาชนด้วยกันเอง ก็ยังมีคนบางกลุ่มทำตัวน่าตำหนิและน่าประณามที่สุดนะครับ ที่ออกมาหลอกลวงกันแบบนี้ ฝากช่วยกันสอดส่องดูแลและแชร์ข่าวนี้ออกไป เพื่อให้พี่น้องประชาชนเกษตรกรได้รับทราบด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปข่าวสั้นทันเหตุการณ์คลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ